ครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัย พมมะลินเนาะมื้อนี้ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งวิธีเอาของขึ้นรถ เอาของขึ้นรถไปขายยามมื้อแลงว่าเป็นจั่งใดบรรยากาศโรงงานเราเนาะ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องหนทางย่างไปโรงงานเนาะเราอยู่ข้างล่างตอนนี้ไปจะมาใจ
ไปบางซื่อมาจ้ะ
นี่แล้วก็เป็นห้องเป็นบ้านพักห้องพักตัวนี้เนาะก็อยู่บ่ได้เสียเงินดอกนี่พี่น้องบรรยากาศก็ทางรถไฟแบบนี้แหละคนเตะต่อก็มีไปพี่น้องตัดหล่อๆเด้อผมมาเด้อ <laughs> ตัดคักแน่ผมมาแต่พี่น้องบรรยากาศเนี่ยนี่คือโรงงานแล้วเนาะจะเอาของขึ้นรถไปขายมื้อแลงอยู่ตลาดมหานาคขึ้นกับน้องสองคนมื้อนี้เราก็สิขนแป้งออกมาใส่ขึ้นรถคันนี้แหละเต็มคันนี้เต็มคันนี้แล้วก็ขึ้นอีกคันหนึ่งคันน้อยคันหนึ่งเบิ่งโรงงานอันนี้บรรยากาศโรงงานแล้วเนาะตอนนี้ก็คนเขาแล้วมาแล้วเขาก็สิเมือนอนมาแล้วเขาเฮ็ดกลางวันเนาะเราก็ไปขายกลางคืนบรรยากาศของแข่งเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องมันก็สิเป็นประมาณนี้นี่สีงามอยู่พี่น้องสีรวมมีหลายแบบสองสีอยู่ในตัวเดียวกันก็มีพี่น้องหลายอย่างอืมบรรยากาศเขาก็เมื่อมาแล้วไปแต่ทำงานเขาไปนอนมาแล้วมื้อนี้เด้อไปเบิ่งน้องเขาเพิ่นขึ้นของเรามื้อนี้กล้วยเฮ็ดหยังโอ้ยสวัสดีกล้องแม่โอ้หมอนี่เฮ็ดหยังนี่ <laughs> เออบรรยากาศพี่น้องเป็นนี่แหละโรงงานเรา นี่ก็เป็นบ่ออ่าถิ่มพวกเศษแป้งพวกหยังนี่ก็เนาะนี่ก็ตอนนี้เราก็ดึงทางก่อนเนาะเอาสิเอาแป้งขึ้นรถปานนี้เต็งไว้ต้องเอานี่ทับไว้นี่แป้งกับแป้งข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้าเหนียวดำเหนียวขาวแป้งที่เขาเอาไปเฮ็ดขนมมกเลยพี่น้องขนมมกเดือนสามหน่อยๆนี่บ้านเราขนมมกขนมครกขนมเทียนน้ำมาล้างมานี่ติดจังหน่อยพี่น้องมันมีอะไรเศษขี้ฝุ่นติดยาวผู้เดียวเลยเลยมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง <laughs> เดี๋ยวๆๆเขียนเอากันเนาะได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานอยู่เฮ็ดงานอยู่ไทยก็บ่ได้สบายเลยพี่น้องลำบากอยู่เดะแต่ก็ยังดีเนาะดีกว่าบ่มีแนวเฮ็ดนี่ข้าวเหนียวดำพี่น้องเฮ็ดขนมมกขนมครกอันเอิ้นจักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่ขายแป้งน้ำอันนี้ข้าวโม่เครื่องโม่พี่น้องข้าวโม่แล้วเราก็มาใส่ถุงเนาะใส่ถุงแล้วก็มามาเต็งทับไว้บ่คือกล่องนะทับไว้แล้วก็เอาไปเฮ็ดขนมเฮ็ดบัวลอยเฮ็ดหยังได้หมดจักลูกนี่สามลูก
สาม
สามลูกพอบ่
ตอนนี้ก็สามลูก
บ่ไปเอากระมังมาใส่นะพี่น้องใส่เวลาเทแป้งขายให้ลูกค้าไปเอาขึ้นรถพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดนอกแล้วพี่น้องเราก็จะเอาขึ้นรถแล้วบัดขึ้นรถคันนี้แหละเออเอาขึ้นเต็มเลยเนาะเอาขึ้นเต็มเอาเอาแป้งน้ำขึ้นแล้วก็เอาแป้งสดเอาแป้งตัวขึ้นคันนี้เต็มเต็มคันนี้แล้วเราก็ไปขึ้นคันนั้นต่อคันสีเทาต่อปกติถ้าปกติถ้างานใหญ่นี่ไปแบบหกล้อนี่ต้องสองคันเลยคันน้อยอีกสองสามคันเป็นห้าคันเลย แล้วทุกคนรอคุณรับมานอน
อยู่ออกยังไง
<laughs> ตอนนี้จะเอาน้ำมาล้างนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ล้างเด้อพี่น้อง ล้างแล้วก็ให้มันสะอาดแล้วก็เอาแป้งขึ้นไป มันสิบ่สะอาดเราต้องเอาเอาเกิบใส่เกิบไปนี่แหละ <laughs> ก่อนเลย โอ้หมอผมบอกบ่มากปีเนาะยังบ่ฮอดยามมันมากบ่ ไปดิ เอากระมังขึ้นก่อน เอากระมังเอาไว้สอดข้างๆมัน น่าก็ตื่นนอนง่วงอยู่ ขึ้นไปเลย เอาขึ้นไปแล้วเขาก็เรียงใส่ใหม่พี่น้องข้างในชุดเลยแต่เอาเอาแต่เอาแปะล่างแป้งทับไว้อีกที นักบ่ในลูกหนึ่งจะนักบ่กระสอบหนึ่งนักบ่นี่ประมาณจักโลโลหนึ่งนี่
ลูกหนึ่ง
เออ
ฮอดว่าสามสิบ
โอ้สามสิบโลพู
บ่ฮอดเนาะ
สามกว่าโลเนาะ
สามกว่าโล
ยี่สิบกว่าโลเนาะ น่าจะหน่อยขนมมกอยู่หน่อยเนาะนี่บอกกี่วันนี่ เอาเรียงใส่ไปเนาะ เรียงแล้วเขาก็จะเอา เอาไม้ห้องเอาแป้งมาทับใส่ไปเนาะ เอาแป้งขึ้นนะพี่น้อง เอาแป้งใส่รถแข็ง เอาใส่เต็มรถแล้วก็เอาไปขึ้นรถหกล้อพี่น้อง เอาขึ้นเต็มรถสองคันแล้วมัน เทปชิละคู่มือคู่มือ เอาขึ้นไปขายคู่มือ ช่วงนี้ก็โควิดก็ ขายบ่ค่อยดีปานใดเงียบ คือบ่ยอมมาสิบลังทีเดียวเลย จักโลลังหนึ่งจักโลลัง ฮะ
มา
สิบห้าโลได้ว่าสิบห้าไม่สิบสี่บ่ เด้อพี่น้องผู้ใดได้มาเบิ่งคลิปนี้คนทางบ้านเบิ่งให้เด้อเวลาลูกหลานเฮ็ดงานนี่โอ้ยลำบากกันเลยนี่ <laughs> ใส่หลายแต่บ่นี่ใส่เต็มเลย ใส่จุหลังคาบ่ บ่ว่าดอกใส่จุหลังคา ใส่ไป ใส่คอละ
มีฟัง
ไปเบ่งไปเลย แถวหนึ่งก็สิบล่างพี่น้อง ล่างละล่างละสิบห้าห้วย เก่าสองร้อยโลไปเลย ย่อย่อสองหรือไหม <laughs> ย่อสองก่อนนะ ทำลายสถิติเนาะ ต้องใช้ลายสำนีเลยพี่น้องเพราะว่าถ้าใช้น้อยมันก็สิแบบไปเค้นหลายรอบมานะมันก็สิแบบ ทำให้ช้าขึ้นบัดนี้ ต้องใส่แบบพอดีแบบ ส่ำนี้จักประมาณเจ็ดแปดคันน่ะสิเต็มรถคันใหญ่ถ้าเราใส่น้อยมันก็สิแบบโอ้ยหลายรอบ สิช้าเนาะ ประมาณนี้แล้วก็เข็นไปขึ้นรถบัดนี้ เข็นบ่เป็นก็ล้มเลยพี่น้อง เข็นลงมา ข้อยก็เข็นก็เคยล้มนะพี่น้องมันล้มบ่นี่แหละ ล้มแบบเละลงมาเลย เข็นมาเนาะ เข็นมาใส่ใส่รถไปนี่แหละ กระดก กระดกแห้งนี่ว่าทับหัวเต้งนี่เนาะ <laughs> ลากไปแล้วก็เรียงพี่น้องขึ้นใส่เต็มหมดแล้ว ใส่เต็มรถหมดแล้ว มันก็สิมีหลายอย่าง พวกแป้งพวกทำขนมหวานบุหลอกบัวลอยเยอะแยะ เอาเขาไปเรียบเต็มเลยพี่น้อง เขามาเขาเรียงนี่พี่น้องเรียงใส่ไปนี่ เต็มไปแล้วพี่น้อง เต็มคันเลยนี่ ตอนนี้กัน คันสุดท้าย
แต่ผ่านเอาผ่านเอาหมูต่อชิบลูกปุ๊บเลย
โอ้เต็มรถ ยังอีกคันหนึ่งยังคันตัวไหนคันหน่อย เรือเต็มเนาะ ไปได้ความรู้สึกตัวนี้เป็นอะไร
มวน
ม่วนป่ะ
มวน
ม่วนเนาะได้เหือมันแบบซ้ำออกเฮาออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกาย
เออ มันก็คักกันเลยนี่คนหล่อมาสวยคนมาสวยมาเลย หล่อ
พระเอกเอ้ยพระเอก
ไปอีกว่า
ลงแป้ง
ไปไป โอ้ มันก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องคือเต็มกันนี่แหละยังอีกคันหนึ่ง อันนี้วุ้นมะพร้าวเนาะจักโลวุ้นมะพร้าวยี่สิบโลลังหนึ่งเนาะ เอาขึ้นคันหน่อยต่อแล้วพี่น้องยังบ่แล้ว สองคันบ่ คันหน่อยต่อ คันนี้ก็เอาขึ้นแบบถ้าของลายกับโอ้เต็มรถไปบ่หมดหมดแหละ ถ้าวิ่งโควิดนี่เต็มรถ เดี๋ยวเป็นแต่ม่วนเนาะ แต่ม่วนอะไรนี่ พอเฮ็ดจะดอกม่วน ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องตอนนี้ก็ขึ้นคันนี้ก็เต็มแล้วของก็บ่ค่อยหลายไปเลย เขาเอิ้นหยังเนี่ยกล้วย เอิ้นหยังเนี่ยกระสอบหยังนี่
ต่อต่อต่อ
เขาตอกบ่ เขาตอกเขาตอกไปได้วะ คนเขาบ่ฮู้เด้
เขาเขา เขาเปลือกจุดไพ่
อ๋ออันเป็นอันเป็นฟองบ่
เขาครัวเขาครัว
อ๋อ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่าวไส้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไส้พรหมลินนะพี่น้องเด้อ ผมขอบใจอะไร บ๊ายบาย ชีวิตบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>